หลังจากที่นะฮะได้ รับ ได้ยินได้ฟังเรื่องของการที่ศาล แพ่ง นะครับพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็อัยการสูงสุดร่วม การรับผิดชอบ นะชดใช้ค่าเสียหายนี้ยี่สิบล้าน กรณีส่งฟ้องผู้ต้องหาผิดตัว พอผมได้ยินข่าวนี้นะ <laughs> สะดุ้งเลยบอกเอ้ย เกิดขึ้นได้ยังไง ทั้งพนักงานทั้งพนักงานสอบสวนทั้งอัยการเนี่ย ฟ้องผู้ต้องหาผิดตัว เออ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาพักสักครู่ครับ ครับท่านผู้ฟังครับประเด็นก็มีอยู่ว่า นะฮะศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะฮะ ได้มีคำพิพากษาให้ทางด้านของสตช และอสนะที่เต็มก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็อัยการสูงสุด ร่วมกัน นะฮะรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวนยี่สิบล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้า ในกรณีที่เจ้าหน้าที่นั้นประมาทเลินเล่อ ทำให้โจทก์นั้นได้รับความเสียหาย จากกรณีถูกหมายจับ เสื่อมเสียชื่อเสียงและก็จิตใจ เรื่องนี้นะฮะท่านผู้ฟังครับมันมีประเด็นที่ต้องมาวิเคราะห์เอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะผิดพลาดตั้งแต่พนักงานสอบสวนไม่ตรวจสอบในเรื่องของเลขสิบสามหลักบัตรประชาชน หรือไม่ถ่ายเอกสารใดประกอบการแสดงตัวตนว่า บุคคลนี้นะครับเป็นผู้ที่กระทำผิดตามหมายจริงๆนะฮะ เอ่อประเด็นก็คือว่า <coughs> หลังจากที่ผู้ต้องหาตัวจริง นะครับในคดีนั้นได้แอบอ้างนะคือตัวผู้ต้องหาเนี่ยผู้ผู้กระทำความผิดนั้นถูกจับกุม ถูกจับกุมทุกอย่างนะครับดำเนินการกระบวนการขั้นตอนแต่ ผู้ต้องหาเนี่ยได้ แจ้งว่าตัวเองนั้น นะชื่อนางสาว พุทธชาติ นะ อาจจะเป็นนางกนางขอก็แล้วแต่ นะแต่เวลาฉันจับกุมนั้นก็แสดงตนตัวเองนั้นชื่อนางสาวพุทธชาติ นะฮะเป็น อ่ะก็พออ้างชื่อนะครับพนักงานสอบสวนอัยการก็ นะเชื่อเลยนะครับไม่มีการตรวจสอบยืนยันตัวตนชัดเจน โดยผู้ต้องหาตัวจริงท่านผู้ฟังครับได้แอบอ้างว่าตัวเองนั้นชื่อนางสาวพุทธชาติซึ่ง เป็นผู้ต้องหาแทน นะครับทำให้ได้รับความเสียหายจากการถูกออกหมายจับเสื่อมเสียชื่อเสียงและจิตใจที่ต้องตกมาเป็นจำเลยทั้งที่มิได้กระทำความผิด นะครับเธอนั้นก็ออกไปทำงานที่ต่างประเทศ และก็จะเดินทางเข้าประเทศนั้นไม่ได้ เพราะว่า นะครับตกเป็น นะผู้ต้องหา นะครับมีประวัติ นะอาชญากรเอ้า เธอบอกเป็นไปได้ยังไงก็ทำงานอยู่ต่างประเทศไม่เคยไม่เคยที่จะ มา หรือถูกจับกุมหรือถูก จะถูกคุมขังแต่ประการใด แล้วอยู่ดีๆชื่อของตัวเองนั้น ไปมีอยู่ใน record crime record หรือทะเบียนมา ประวัติอาชญากรได้อย่างไร นะ โดยศาลนะครับได้พิเคราะห์ คำฟ้องคำให้การและข้อเท็จจริง นะครับเห็นว่า เจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จำเลยที่หนึ่ง และสำนักงานอัยการสูงสุดจำเลยที่สอง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่อไม่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ละเอียดถี่ถ้วน ว่าผู้ต้องหาที่เจ้าพนักงานตำรวจ ส่งตัวมานั้นเป็นผู้ต้องหา เป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ นะทั้งที่เลขประจำตัวของประชาชนของโจทก์และผู้ต้องหา ในคดี นะฮะ ตัวจริงเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน นะครับเลขผู้ต้องหาก็ไม่เหมือนกัน ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายเป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์ หน่วยงานต้นสังกัดของพนักงานสอบสวนสังกัดของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการ ผู้ก่อการละเมิดในคดี นะฮะ จำเลยทั้งสองต้องร่วมการรับผิด ในผลแห่งการละเมิดของตน ที่ได้กระทำไปจากการปฏิบัติหน้าที่ จำเลยทั้งสองต้องร่วมการรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ศาล พิพากษาให้จำเลยร่วมกันชำระเงิน ยี่สิบล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปี ของเงินต้นดังกล่าวนับตั้งแต่วัน ฟ้อง นะหรือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่ จนกว่าจะชำระแก่โจทก์ และให้จำเลยทั้งสองร่วมกันชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความที่ หนึ่งหมื่น บาท โอเคผ่านแล้วนี่คือ process กระบวนการที่ ต้องรับผิดอ่ะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า จะต้องดำเนินการอย่างไร อ่าตั้งละเมิดแล้ว พอสำนักงานแห่งชาตินั้นเอาเงินไปจ่าย นะ และ อัยการสูงสุดก็ต้องมาคุยกันว่าจะต้องจ่ายนี่คนละเท่าไหร่ <laughs> นะอัยการแต่ว่าครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่งหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาว่าการเรื่องของละเมิดของเจ้าหน้าที่ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่สองนะครับกับผม Dr.Chalawนะมาเรื่องของการวิเคราะห์ กฎหมายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของความรับผิดของเจ้าหน้าที่ นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐ ตามในพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เคสนี้สถานการณ์นี้นะครับเมื่อ ศาล นะครับได้มีการวินิจฉัย ให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นร่วมกันชำระ ค่าสินไหมทดแทนยี่สิบล้านบาท นะร่วมกันนะฮะก็คือคนละครึ่ง <laughs> แต่คดีนี้นะครับยังไม่จบ นะครับต้องมีการอุทธรณ์ แล้วก็มีการฎีกากันต่อไป ก็ต้องดูนะครับว่าจะต่อเวลาไปอีกนานเท่าไหร่เพราะ ยิ่งสู้ดอกเบี้ยก็ยิ่งบาน ดอกเบี้ยก็จะมีชีวิตเดินกันต่อไป นะจากยี่สิบล้านบวกดอกเบี้ย นะกว่าจะจบนะครับศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาปาไปดอกเบี้ยนะครับเกือบ นะเกือบล้านสองล้านหรือไม่นะอันนี้น่าสนใจ แต่ทีนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องอย่างไรสตชกับอสต้องทำอย่างไร นะเรื่องนี้เมื่อศาลชี้ว่าเป็นเรื่องของการร่วมกัน กระทำละเมิด นะครับต้องร่วมกันจ่ายค่าเสียหายไป พอจ่ายค่าเสียหายไปปั๊บก็จะต้องมีการตั้งกรรมการ รับผิดทางละเมิด จะตั้งเดียวหรือจะตั้งร่วม อันนี้ นะครับก็จะเป็นไปตามระเบียบนะครับว่าถ้ามีการร่วมกันกระทำความผิด นะร่วมกันกระทำความผิดนะครับก็จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน นะแต่ไม่ใช่ฐานะการเป็นจำเลยร่วมนะ รับเป็นส่วนส่วนไปนะครับใครผิดมากตรผิดมากไหมตรอาจจะมาสักสิบล้านหรือสิบห้าล้านถ้าอัยการบอกฉันขอแค่ห้าล้านได้ไหมอันนี้ต้องมาว่ากันเพราะว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่เองที่จะต้อง มาถูกไล่ละเมิดนั้นจะต้องต่อสู้ด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะ ต้องมาต่อสู้ว่าเฮ้ย เท่ากันนะ <laughs> หรือสตชขอสักห้าล้านอัยการเอาไปสิบห้าล้านได้ไหม อันนี้ต้องต้องต้องคุยกันเพราะว่า นะฮะ อยู่ที่ว่าหนึ่ง ใครจะจ่ายมากกว่ากัน <laughs> นะ สมมติว่าจ่ายคนละครึ่ง นะครับก็จะมีการตั้งกรรมการสอบนะครับความรับผิดทางละเมิด นะ แล้วไม่ใช่พนักงานสอบสวนคนเดียวนะที่โดน นะครับพนักงานสอบไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะฮะก็จะมีตั้งแต่ผู้กำกับบัญชาก็โดนด้วยนะฮะ รองผู้กำกับผู้กำกับผู้การ โดนกันทั่วหน้า ใครที่คุมงานสอบสวนอยู่นะครับโดนกันทั่วหน้าและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะโดนไหม มันเป็นเรื่องของความบกพร่องของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยหรือไม่ เรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีความบกพร่องเพราะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ล้วนๆนะฮะที่ ไม่ดำเนินการตรวจสอบ ข้อมูลของผู้ต้องหาให้ ถูกต้อง นะและอัยการ นะครับก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบข้อตัวเองเป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะต้องฟ้องผู้ต้องหาและไม่ตรวจสอบ เชื่อพนักงานสอบสวนเต็มที่นะมาเต็มกระบุงเลยนะฮะก็ก็ฟ้องไปอย่างนั้น ก็ต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับเคสนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าถ้าจบที่ศาลต้นไม่มีการอุทธรณ์ไม่มีการฎีกา นะ มันก็ นะ ยังไม่จบแต่ดอกเบี้ยก็จะเดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าจบปั๊บอันเนี้ยก็ต้องถามเจ้าหน้าที่เองนะครับเจ้าหน้าที่บอกทำไมไม่สู้ต่อทำไมไม่สู้ต่อแต่เมื่อข้อจริงมันปรากฏว่าเนี่ยมันมีกระบวนการที่ ข้อเท็จจริงชัดเจนนะครับว่า เจ้าที่นั้น ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนี่นะฮะ เราจะสู้เพื่ออะไร <laughs> จะสู้เพื่ออะไรสู้เพื่อดึงเวลาและให้ดอกเบี้ยมันเดินหน้าแหละ เออนี่น่าคิดนะครับดังนั้นฝากเตือนข้าราชการตำรวจ นะครับว่าถ้ามีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติพึง สังวรแล้วก็ต้อง ใช้อำนาจหน้าที่หรือปฏิบัติให้มันรอบคอบ นะเดี๋ยวท่านจะทำงานฟรี นะครับเกษียณไปแล้วยังต้องมาตามชำระนะครับถูกหักเงินนะครับชำระหนี้จากความผิดทางละเมิด นะก็เป็นห่วงเป็นใยนะฮะจากผม Dr.Chalaw นะครับ เอ่อก่อนจะไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube ด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ ดำเนินรายการเท่าไหร่จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับของลูกหลานนะครับในช็อต นะแต่ว่า หลายท่านก็ทักทายว่าเฮ้ย กลับมาจัดรายการได้แล้วเพราะว่า รูปแบบการจัดรายการของผมเนี่ยก็ยังเป็นการเล่าข่าว นะครับสไตล์นักกฎหมาย นะ ต้อง ป้องกันตัวเองอย่างดีมากที่จะ ที่จะ ไม่พาดพิงใคร นะครับเพื่อความสบายใจในตัวผมเองและก็บุคคลรอบข้าง ที่ขอมานะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ